อ้าวสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการกรอกข้อมูลนะครับ ในการใช้ประโยชน์ซับซ้อนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราพูดกันเคสที่1ก่อนนะครับ เคสเนี้ยเจ้าของที่คนที่ครอบครองที่ดินเนี่ยชื่อว่านายประยุทธ์นามสกุลนะจ๊ะนะครับ ครอบครองที่ราชพัสดุขนาด 20 ไร่ โดยเขาแบ่งใช้ประโยชน์อย่างนี้ฮะ ส่วนขายของมีทั้งหมด 5 ไร่ บนนั้นนะมีโรงจอดรถ มีร้านค้าปลีก และคลังสินค้า แล้วก็ถัดมานะครับ ก็จะเป็นบ้านอยู่อาศัยนะครับ แล้วถัดมาอีกก็เป็นบ้านของลูกชาย แต่ข้างล่างขายของชั้น2เก็บของชั้น3นอนนะครับ ที่เหลือด้านหลังทั้งหมดทำเกษตร ทีนี้เราจะมาดูวิธีการกรอกนะฮะ เริ่มต้นเลยก็ไม่ยากฮะ สร้างนายประยุทธ์เข้ามาในระบบก่อน หลังจากนั้นไปเพิ่มแปลงที่ดินของเขาครับ แล้วมาแปลงที่ดินแปลงนี้แกครอบครอง 20 ไร่เนาะนะครับ ไปสืบทราบมาว่าตารางวาละ 500 บาทนะครับ ราคาประเมิน โอ้ที่แกสวยนะครับ บันทึกครับผม มาทีนี้เรามาเริ่มใส่การใช้ประโยชน์ที่ดินทีละตัวนะฮะ ส่วนที่เป็นพาณิชย์ก็คืออื่นๆของแกเนี่ย 5 ไร่นะครับ เหมือนที่โจทย์บอกแกใช้เองนะครับ บันทึกข้อมูล ส่วนที่2ครับ เป็นบ้านของแกเองนะครับ ขนาด 2 งานนะครับเนาะ เป็นบ้านของแกเองที่แกใช้อยู่เองขนาด 2 งานนะครับ ถึงแกใช้อยู่เองแกก็ไม่ใช่เจ้าของกรรมสิทธิ์นะครับเนาะนะครับ ตัวต่อมาครับเป็นบ้านลูกชายนะครับ เป็นบ้านลูกชายไม่มีบ้านเลขที่ด้วยอ่ะนะครับ แต่คุณมาฟังดีๆนะฮะ บ้านลูกชายหลังเนี้ยนะครับ เขาขายของด้วยอยู่ด้วย มันต้องเป็นการใช้ประโยชน์หลากหลายนะครับ ขนาดเนื้อที่คือ 2 งานนะครับ เขาใช้ประโยชน์เอง ลูกชายเขาชื่อประวิทย์นะครับ ประวิทย์นาฬิกาหลายนะครับนะครับ หลังจากนั้นครับ ที่เหลือทั้งหมดทำเกษตรนะครับเนาะ โจทย์บอกที่เหลือทั้งหมดทำเกษตร เขาก็ทำกันเองนะครับ แต่ตอนแรกแกก็จะปลูกมันสำปะหลังกับยางพาราแล้วทีนี้พอดีดาวอังคารไม่รับก็เลยกลับมาปลูกข้าวแทนนะครับเนาะบันทึกข้อมูลครับ เรียบร้อยครับ ทุกอย่างการใช้ประโยชน์บนที่ดินนะครับ แบ่งที่ดินเสร็จแล้ว มาทีนี้เรามาไล่ใส่สิ่งปลูกสร้างทีละหลังบนนี้ดีกว่า ในส่วนของขายของก่อนเลยนะครับ ในโจทย์บอกว่าโรงจอดรถขนาด 25 คูณ 30 อ้าวใส่หลังแรกเลยครับ โรงจอดรถ เป็นตึกเนาะ1ชั้นขนาด25 คูณ 30ทั้งหมดอายุ2ปีนะฮะโจทย์กำหนดเนาะบันทึกครับ เขาใช้ประโยชน์ทั้งชั้นเนี่ยนะครับใช้เองนะครับใช้เองนะครับ ไม่ได้ให้ใครเช่านะครับ ส่วนที่2ป่ะลงหลังที่2นะครับ หลังที่2เป็นร้านค้าปลีกนะครับคือลักษณะที่ไปสำรวจเนี่ย แกก่อขึ้นมาขายปลีกอย่างเดียวเลยนะครับแกไม่ได้ใช้อยู่อาศัยอย่างอื่นเลย นะครับแกไว้ขายของเดียวนะขายของเดียวนะฮะ ขนาด16 คูณ 32 เมตรนะครับ16 คูณ 32นะครับอายุ2ปีเท่ากัน นะครับ โดยแกใช้เป็นลักษณะอื่นๆนะแกก็ใช้เองอีกนะครับแกก็ใช้ประโยชน์เองอีก นะครับ เรียบร้อยหลังที่2พอหลังที่3ครับเป็นอะไรฮะ หลังที่3เป็นคลังสินค้า40 คูณ 60นะครับเป็นหลังที่3เป็นคลังสินค้า นะครับขนาด40นะครับ40 คูณ 60นะครับ40 คูณ 60ชั้นเดียว สร้างมาแล้ว2ปีนะครับ คลังสินค้านี้แกก็ ใช้เองเหมือนกันนะครับแกก็ใช้เองเหมือนกันไม่ได้ให้ใครใช้ นะครับเรียบร้อย ฝั่งของพาณิชย์เสร็จแล้วนะฮะ สิ่งสร้าง3ต่อไปไปดูบ้านของแกครับบ้านของแกเป็น บ้านพักผู้อยู่อาศัยครึ่งตึกครึ่งไม้12 20 2ชั้นเนื้อที่2งานนะครับ ต้องเป็น2-2เพราะอะไรครับ แกไม่ใช่เจ้าของที่ดินเนาะ นะครับเป็นบ้านพักอาศัยครึ่งตึกครึ่งไม้2ชั้น นะครับขนาดเท่าไหร่ฮะ12 20นะครับ12 คูณ 20นะครับอายุสิ่งปลูกสร้าง2ปีนะครับ บันทึกนะครับ แกก็ใช้บ้านทั้งหลังนี้เองนะครับไม่ได้ให้ใครใช้เลย ไม่ได้ให้คนเช่านะครับ ตัวต่อมาครับ การใช้ประโยชน์หลากหลายนะครับเพราะว่าลูกชายแกทำอะไรฮะ ลูกชายแกเป็นตึกนะครับเนาะเป็นตึก นะครับเป็นตึกแถวเป็นตึก3ชั้น นะครับชั้นที่1ขายของจำได้ไหมฮะ ชั้นที่1ขายของชั้นที่2เก็บของชั้นที่3นอน16 24นะครับ16 24นะครับสร้างมาแล้ว2ปีนะครับ อ้าวทีนี้นะมันมาสนุกตรงนี้ชั้นที่1แกใช้เอง ใช้ประโยชน์คืออื่นๆเพราะว่าขายของเนาะชั้นที่1 16นะครับ24นะครับ ทีนี้ชั้นที่2ครับก็ใช้เอง ใช้ประโยชน์คือก็ยังเก็บของก็ยังเป็นอื่นๆอยู่เนาะ ชั้นที่2ขนาดก็คือ16 24นะครับ ชั้นที่3นะครับแกก็ใช้เอง แต่เอาอยู่เป็นอยู่อาศัยแต่เนี้ยโจทย์มันบอกว่ามันไม่มีบ้านเลขที่นะครับไม่มีบ้านเลขที่2-3นะครับชั้นที่3 16 24นะครับเนาะ บันทึกครับ เรียบร้อยครับ แปลงสุดท้ายเป็นเกษตรกรรมโอเคใส่แล้วเนาะแกตอนแรกที่แกจะปลูกยางแล้วพอดีออเดอร์ที่ดาวอังคารไม่ได้ก็เลยกลับมาปลูกข้าวนะครับไม่มีสิ่งปลูกสร้างนะครับเรียบร้อย นะครับบันทึกข้อมูลครับ ปรับปรุงปตสครับ ไปประเมินภาษีกันดีกว่าดูซิว่านะครับว่าแกจะเสียภาษีประมาณเท่าไหร่ นะครับค้นคุณประยุทธ์ขึ้นมานะครับ คุณประยุทธ์นะจ๊ะนะครับ มีคนเดียวนะครับในจักรวาลเนาะเพราะว่าเราเพิ่งบันทึกไป2คนเอง คำนวณเลยนะครับไม่ต้องลดต้องลดอะไรละนะฮะ นี่นะครับ เพราะว่าอะไรครับระบบ จัดการให้หมดแล้วเพียงแค่คุณกรอกให้ถูกแล้วก็เลือกว่าคุณจะลดหย่อนอะไรเท่าไหร่ยังไงนะฮะแต่นี่เดี๋ยวผมขอทำราคาเต็มให้ดูก่อน นะครับผมขอเต็มราคาเต็มให้ดูก่อน เรียบร้อยนะครับ บันทึกผมประเมินแล้วนะ แกโดนภาษีเท่าไหร่ครับ 3นะฮะยังไม่ลดนะไม่ลดหย่อนเนาะดูพรส6สักหน่อยครับ ยอดออกตรงไหม นะครับ ออกตรงเนาะ นะครับ1แปลง5หลังใช่ไหมขายของบ้านเนาะ ขายของ3บ้านพ่อแล้วก็บ้านลูกชายโอเค5หลังครบนะครับ ไปดูพรส7ซะหน่อยทุนทรัพย์ซิทุนทรัพย์ ครบไหมนะครับไปดู นี่นะฮะถ้าเกิดเรากรอกถูกตามเงื่อนไขนะครับเนาะ ระบบก็จะคำนวณให้ถูกต้องหมดนะครับเนาะ นะครับ นี่คือการกรอกนะครับ การใช้ประโยชน์ซับซ้อนนะครับผมเรียกการใช้ประโยชน์ซับซ้อนดีกว่าเพราะว่าแปลงเดียวใช้หลายอย่างนะครับเนาะ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ